สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะมาลงปลากันค่ะ
คือคำเบาสมคือคำบา สมคือคำโฆษณา เฮากับผมจะได้พบพ้อกันอีกครับสำหรับเอ่อมือนี้วันนี้จะขอให้พี่น้องได้หมานหมานกับสุขุมทุกคน ยาวตัวนี้ห้อยดาวผู้ทหารไปเจอผมจะได้กับผมไม่ต้องคน ก่อนว่าเรื่องบุคคลอยากอยู่น้ำ เออทางคณะกรรมการของเราก็ จะมานอนร้อยรักษา เออเป็นแรกพูดเรื่องอะไรได้กับการจะได้เรื่องของเราแบบนี้ เออ เด้อเอาที่ไปเอ้ย เออบ่ให้เปลี่ยนทีบ่ให้ไปใส่มาใส่อยู่หมองเต้านี่ล่ะเด้อกับเปลี่ยนที เออมันเป็นการเกะกะอ่าของพี่น้องนะครับผู้เป็นคือกับพี่น้องเจ้าแห ห้าหกเจ้าหรือห้าอันหนึ่งห้ามลากแหเด็ดขาดนะครับเออคือกฎกติกาครับห้ามห้ามบ่ได้ลากแหครับมันเป็นการเอาเปรียบหมู่
บ่ลากแหมันจะห้าวได้ที่
เออ วานอย่างเดียวทอดอย่างเดียว
แล้วมันแหบ่ให้ลากมันจะห้าวได้เนาะ
คันผู้ใดคันใด นะครับ
ไม่ใช่โจมแหขึ้นรถ
ทำการลากแหลากอวนเข้าถือว่ากันฝ่าฝืนกฎกติกา
อายุว่านั่นแหล้วบ่ให้ลากแหมันนะบ่ลากมันจะห้าวขึ้นมาได้
เข้าจำเป็นจะต้องดำเนินการตามกฎระเบียบนะครับที่เข้าได้ นะครับได้ตั้งไว้เพราะฉะนั้นการของความร่วมไม้ร่วมมือนะครับพี่น้องทุกทุกคนทุกทุกกันนะครับเข้าต้องการอยากจะให้พี่น้องนะครับ ร่วมมันน้ำกัน ให้มาตามตวงเอาความเมามั่นเอาความมวลน้ำกันได้ปลากันเยอะเยอะเออได้สู้ผู้ทุกคนร่วมมันกับสู้ผู้ทุกคนการเอาแล้วเอาเปรียบกันเข้าบ่ให้พี่น้องนะครับอ่าลากแห ลากอวนนะครับมันเป็นการเอาเปรียบกันนะครับเพราะฉะนั้นนายทอดอย่างเดียววานอย่างเดียวนะครับมีปัญญา นะครับผลขึ้นหายมันหมดนะครับเขาต้องการอยากจะลากบ่อเพื่อที่จะได้นำปลานะครับชุดไม้มาปล่อย เออเรื่องของการพัฒนาที่ได้
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะคะ
นะครับเข้าการจะได้
ว่าเขาจะลงปลากัน เยอะขนาดนี้นะคะ
ไอเดียลองปีต่อไปรับรองว่าเขาจะ ต้องนะครับปล่อยปลา
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเขาจะไม่ปล่อยนะคะ เขาจะให้จองที่ไว้ก่อน
เออ
จองที่ไว้ก่อน พอเขาให้สัญญาณปุ๊บ
ตอบรับนะครับใน
ก็จะมีการหว่าน
หลายคนคนละกันกากำลังลง
เขาห้ามลากนะคะ เขาให้หว่านอยู่กับที่ ถ้าใครทำผิดกติกาเขาจะให้คนนั้นหยุดทันทีค่ะ
เออ
สระกว้างมากนะคะ
เออจะรุ่นตักตัว้
โอ ประมาณสิบกว่าไร่เลยนะคะ สิบกว่าไร่ รถนี่ไม่มีที่จอดเลยค่ะ
เป็นกติกาที่เขาได้ ประกาศประชาสัมพันธ์ไว้
คนมาหลายร้อยละหลายหลายร้อยเลยนะคะ หลายหมู่บ้าน
เออ นี่ รับทางกับสะดุ้งพ่อ เออตอนนี้เตรียมคุณพ่อ
คลิปนี้นะคะจะถูกใจคนที่ชอบจับปลานะคะ
เตรียมคุณพ่อให้ดี
เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะคะ
เออ พอผู้ใหญ่สาหัส
อื้อหือ
เราอ่อนซ่อนพี่น้องเห็นพี่น้องมา
แดดก็ร้อน
กันหลายหน้าหลายตาหลายผู้หลายคนเออเดี๋ยวเบิ่งลงครับทั้ง ชีวิตชีแกง เออ เมื่อนี้เล่าดีใจปลื้มใจไหล ปีหน้า ระวังเจ้าป่านิ่งมาปล่อย เออนอกจากป่านิ่งเดี๋ยวไม่ได้รับเลยว่า เอาป่าบึงไม่พอเอามาปล่อยบึงเนี่ยเป็นป่าบึงตัวยังไงแบบว่าพอให้มันจะรับมันคือเรื่องกันนั่นเออแต่มันมีป่าเล่นนะเออเดี๋ยวว่าปล่อยอยู่คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าครับเขาอาจจะนะครับ มีรางวัลปลายใหญ่ให้แก่พี่น้องนะครับปีหน้าเขาอาจจะ จัดให้นี่รางวัลหน้าที่ทองให้แก่พี่น้องได้รุ่นโชค
โอ้ สุดหูสุดตาเลยนะคะ
นะครับรางวัล เออ ครับ
อืม
พอผู้ใหญ่สาประวา ปลาให้ปล่อยเต็มที แต่ว่าปีนี้ คิดถือก็คือปี เพราะว่า คิดน้ำพีคิดน้ำนองโอ้ ผู้นำคิดน้ำคน เนาะพี่น้องเนาะผู้นำเนี่ยเนาะอันนี้มันเป็นหลักการผู้นำเนี่ยคิดน้ำคนคิดน้ำพีคิดน้ำนองเพราะว่า
โอ้
พี่น้องทุกคนทุกท่านได้รับผลกระทบกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับทางด้าน ไวรัสโควิด สิบเก้า เออสมัยตัวนี้เงินมันหายากครับพี่น้องครับคือปากปลาบักเง่า เออไม่จะรับไปหาอยู่ปลาบักเง่าเนี่ยโอ้ยพอหลายไม่ขี่ม้าแหงก็ยังว่า เออพอคนนี้ทหารกับลูกบ้านกับคณะกรรมการเออทุกผู้ทุกคนก็เลยปรึกษาหารือ เออเพิ่นก็เลยได้ว่าเอาจังสี่จังเข้าบ่ต้องเก็บแพง เออ เก็บ คือ เพื่อที่จะให้พี่น้องที่ว่าเป็นการเยียวยาพี่น้องกันแล้วกันบ่ดีเนาะ
ของแม่นลาวเว้าดีดี
ตามปกติที่ไป เออก็แล้วแต่นะครับตามที่ทางพัฒที่ผ่านมา
ลาวเว้าดีดีเนาะ
เออแพ้แพ้อยู่ประมาณจะหาร้อย
เว้าดีแล้วเว้าดีเว้าม่วน
แต่ยังตามอยู่พี่น้องแต่ว่า น้องที่เป็นของเราบ้านทอยของเราเนี่ยเขาเก็บแพ้แพ้ ท่านละสามร้อยแพ้สามร้อย เออ ไปมองได้มองไหน แพ้อื่นตั้งอยู่เป็นเก็บสองร้อยสามร้อยแต่ว่าบ้านทอยของเราปีนี้เก็บหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไปมองไหนมองไหนสะดุ้งเก็บอยู่ห่างพี่น้องครับก็ให้ออกไปดู แต่ว่าปีนี้บ้านทองนะครับอยากให้พี่น้องชาวสะดุ้ง
จำนวนเงิน อันนี้ขายปลาพอได้หลายก็เพิ่นนั่นเดียว
ได้นะครับมาร่วมสะดุ้งกันนะครับเพราะว่า
นั่น
เห็นอกเห็นใจพี่ น้องเออ ทุกคนก็ตั้งใจนะครับผมกับผมกับตั้งเบิดทั้งจิตนะครับพี่น้องเนาะพอฉะนั้นนะครับเมื่อในวันนี้ถือว่านะครับพอเพื่อนอาหารนะครับคณะกรรมการนะครับได้ให้โอกาสพี่น้องนะครับได้จับปลาเออนะครับในราคาเป็นกันเองนะครับ ซึ่งพี่น้องนะครับเข้ามาถึงแล้วก็มีผู้ใดที่จะปฏิเสธได้เพราะว่าเพราะว่าได้พิจารณาสอบมึงแล้ว โอ้เธอเป็นการลงไปจับ เออ เออ ครับ พอผู้การเล่า ว่าจะพิพาโขนะครับ คือว่ามีกติกา กติกาไม่ยังไง หนึ่ง บ่อยเล่กันว่า สองบ่อยห้ากันว่าถึงเวลาลงเองกันว่าเออ ถึงเวลาลงเองแต่ว่า เอาเวลาลงจำกัดอยู่แล้วว่า แต่ว่าเวลาเลิกก็จำกัด เออว่าประมาณนี้ล่ะเอาเป็นที่พนักงานอย่างเดียว เออ เอาไปแล้ว ที่เราเลือก
โอ้ เป็นสิบสิบไร่ เดินเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs>
เมื่อเป็นการชอบชอบแหเดี๋ยวมันนะครับเข้ากับการการ แต่พี่น้องเลิกล่าเขากับการคิดน้องเลยนะครับ โอกาสพี่น้องนะครับได้มาตลาดนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นใช้จ้างนะครับแต่ว่าคุณจะคิด
อ้าว รถติดนะคะ ไปกันไม่ได้เลย รถเยอะติดไปกันไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ยรถ <laughs> ไม่รู้กี่ร้อยคันนะคะ โอ้ยไอชน ฝั่งทางหนึ่งก็เป็นรถ อีกฝั่งทางหนึ่งก็เป็น คนลงปลา เออฝั่งทางนู้นรถก็จอดเต็ม
เลิกงานย่าง
อื ม
พอกันแล้วอย่าได้สัญญากันแล้ว
ไม่รู้จะจับตรงไหนดีนะคะ
จิตละมาหอตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวจะหาที่จับภาพ
แล้วมาจุดจุดจุดเทียน
สวยๆ
ดอก
ให้เขาเริ่มลงก่อนนะคะ จะได้สนุก
เจ้าทางจะไม่เจ็บที่เขาเจ้ายื่นเออบอกเจ้าพุ่มสถานที่
ตอนนี้ดูบริเวณไปก่อนนะคะ
คือ ที่นี่เนาะไอ้เชือกหาจุดที่ทุกคนขอบคุณครับเจ้าให้
อืม
เชือกเชือก ที่ ชื่นชอบ บอกพุ่มเจ้าเจ้าพุ่มเจ้าที ให้นะครับเพื่อนได้ยินได้ทราบเพราะว่าบอกฟังไม่เนี่ยคือจะได้ยินอยู่ดอกเนาะบอกกับพี่ละบอกกับพี่ว่าบอกกับเพื่อนกันยังว่าอันสาธุสาธุเด้อเทวบุตรจะตาผ่าเทวดาจะกินที
โอ้ ย
เจ้าหลังนี้อยู่กับโผกับข้าวให้นั่งคุ้มหุงซอยบา ผีให้กับยาฆ่าผีหน้ากับยาของผีหลอกไปบ่เกี่ยว นี่ทางเดียวพี่น้องมาใส่บริการตึกแหในบริมันดีทอดสะดุ้งในบริมันดีบ่ว่าจะเป็นแหฟังแหแท้ในบริมันเนี่ยให้สุขมันข้างคอนได้ป่ากลับบ้านหลายๆสุขทุกคนทุกท่านเด้ออันสาธุอนุโมทามิ ดีที่ผ้าผู้ เออ เอาเพิ่นได้เงินแล้วละบาดเพิ่นก็สิให้ไว้โอกาสให้พวกโอ้พ่อแม่พี่น้องได้หมานๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ก็ มือนี้วันนี้นะครับพี่น้อง ได้ซื้อสัญลักษณ์นะครับจากทางคณะกรรมการของเรากันแล้วถือไว้พี่น้องเด้อประจำที่ เออจะรับแหน่ะแหยืนฟังอ่ะที่ลูกที่บอกได้กัน ประจำที่ของไว้เล่นไว้อืมเล่นที่เอาไว้ สำหรับแพ้น่ะล่ะ
โอ้
แพ้ไหนขันบ่มีสัญลักษณ์ถือว่าเจ้าของบ่มาถือว่าบ่มีเจ้าของ
ไม่สุด ดูไม่สุด
เออเฮากันทีได้ลื้อขึ้นเพราะว่ามันเป็นการ ขวาง การ กีดกันนะครับ บางจากพี่น้องนะครับได้พอแหบ้างแหกันนะครับ เออขนาดว่าแพ้ใด เจ้าของนะครับมาว่ามาซื้อกันแล้วซื้อสัญลักษณ์กันแล้ว นะครับนำสัญลักษณ์ไปปักไว้ ที่แท้ของท่านเด้อแล้วก็เตรียม ความพร้อมให้มันดี เออเรื่องแหของพี่ของน้องนะครับให้มันดีพื้นใดคิดว่าเป็นพื้นเอก เออพื้นใดถือว่าเป็นพื้นหมานนะครับ เอาออกมาเรียกกระแพงไว้ เมื่อนี้นะครับให้โอกาสพี่น้องนะครับได้ตักตวงพวกบอลความคืน มาเอาปลา เออขึ้นเมื่อบ้านกัดยังเต็มที คันได้ปลาหลายคือจะเปลี่ยนสภาพให้เป็นเงินเขาไม่แม่ค้า แม่ค้าเพิ่นก็ยังเกินหน้าเกินหลัง เออคันผู้ใดบ่หมานผู้ใดบ่หมานมื้อนี้เพิ่นก็สิซื้อปลาขึ้นเนี่ยอาบเนี่ยเสียฝีมือไปอย่างชักก็ประมาณบ่ได้ละเป็นเนี่ยเพิ่นเสียว เอาเป็นว่า นะครับสำหรับแพ้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดนะที่ได้นำแพของท่านมาวางไว้ นะครับ ถ้าหากท่านใดได้สัญลักษณ์แล้ว เราจะให้โอกาสท่านยี่สิบนาที นะฮะ ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะคณะกรรมการ เราจะลงนะครับฉะนั้นนะครับท่านใดมีธง สัญลักษณ์สีแดง ให้นำลงมาปักเลยนะครับ อีกยี่สิบนาทีเราให้โอกาสถ้าหากท่านไม่นำธงสัญลักษณ์ ไปปักไว้ที่แพของท่านเราจะถือว่าแพนั้นไม่มีเจ้าของ นะครับรีบๆกันหน่อยทำเวลากันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องรอท่านอยู่นะฮะรอท่านอยู่ท่านใดที่มีสัญลักษณ์แล้ว ให้นำสัญลักษณ์ของท่านท่านลงไปที่แพของท่าน นะฮะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วอันกระแสน้ำไม่คอยท่าครับพี่น้อง เวลาไม่คอยใคร ฉันใดก็ฉันเพียนเอามันก็เกี่ยวกับเวลาเพียนนะเนาะ เออ บอกว่าไง แต่ว่าใกล้เวลาสันเพียนนี่เนาะ เออเพราะว่าไม่รับสันอเมริกาจึงไม่เลี้ยวท่าเขาไปนั่งร้าน เออ มาพร้อมกันกับไม่ร้อยแต่ว่าไม่พอท่านในร้อยสักอย่างเดียวพูดร้อยใส่ก่อน เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อผู้ นี่นะครับซื้อสัญลักษณ์แล้ว อ่ารีบเร่งเร็วไว้ นะครับนำสัญลักษณ์ไปปักไว้ที่แผงของท่าน นะฮะ ถ้าหากแผงไหนไม่มีสัญลักษณ์เราถือว่าไม่มีเจ้าของ สำหรับแหเดินไฟ เออต้องมีสัญลักษณ์เหมือนกัน สะดุ้งนี่ก็มีสัญลักษณ์คือกันนะครับ ถ้าหากว่า ท่านใด บ่มีสัญลักษณ์ เออนะครับ คอย ให้กรรมการของเราตรวจสอบ อ้างกรรมการ ว่าท่านนะครับมีสัญลักษณ์หรือไม่ถ้าหากท่านใดไม่มีสัญลักษณ์ขอโทษนะครับ คือเฮาได้ตั้งกฎกติกาและเฮาก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เป็นทางการ เรียบร้อยกันแล้วท่านใดไม่มีสัญลักษณ์เฮาถือว่าท่านปลอมแปลงมา ถือว่าท่านบ่ได้ให้ความร่วมมือ นะครับเฮาจำเป็นจะต้อง ดำเนินการตามกฎระเบียบของเราเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งร้อยบาทช่วยๆกัน ไม่แพงนะครับ หนึ่งร้อยบาทแค่เลยฟังบ่แพงครับพี่น้องครับ สะดุ้งสองร้อยบาทกับบ่แพง มันคือน้องอื่น เออทุกปีเขาเก็บแพงทุกรอบปีนี้นะครับเขาเห็นอกเห็นใจพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ปลาเนี่ยอยู่ไม่กิน อยากให้พี่น้องนะครับได้ มีความมวลความซื่น รุ่นปลาใหญ่แล้วกันนะครับ จบตัวนี้นะครับแต่ใจเล็กน้อยนะครับจะรอถ่าเวลานะครับ เรียงหูเรียงห้าผมมีปัญหานะครับจะอย่าไปนั่นนะครับเพราะว่าถึงเวลาลงเลยไปยังพอถึงเวลาปันใดนะครับพี่น้องก็ขอกราบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาลงป่านะครับหนองบึงขี้เป็ดของเฮาบริหารให้เต็มที่นะครับเพราะว่าป่าของเฮานี่ก็ หลาย พอสมควรอยู่ปีนาผมจะเอาปลานิ่นมาลงนะครับเป็นปลาปลานิ่นเลยให้พ่อแม่พี่น้องที่เสียจับป่าทั้งหลาย ให้ได้รับทราบนะครับช่วงนี้ก็รอจักน้อยๆนะครับเตรียม ไว้นะครับกรรมการตรวจ ผู้ใดเป็นเยี่ยนะครับเรียกคณะกรรมการอยู่ในลำหนึ่งสีดำไปนอกไป เอาขึ้นมาให้เพิ่นได้ด้วยเนี่ย เอาขึ้นมาให้เพิ่นนะ นะครับ ครับก็ช่วงนี้นะครับก็รอจังหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ตั้งท่าตั้งรักไว้ใจเย็นๆไว้ก็ได้ดอก แต่ลุ่มแท้มือนี่ จะว่าป่าอย่างไรป่าซอยป่าก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเอานะครับเพราะว่า ทางหนองของบึงขี้เป็ดนี่ปีนี้น้ำน้อยที่สุดนะครับ ทุกปีนี่ มันก็ สี่เมตรหกเมตรนะครับปีนี้นี่ ประมาณเมตรเจ็ดสิบประการกาช่วงนี้นะครับก็ ก็รอจักน้อยนะครับรอใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้องนะครับมาทางไกลทางไกลนะครับทางคณะกรรมการก็ขอกราบบุญขอบคุณไปในโอกาสนี้ครับ ทางผู้ใหญ่บ้าน ทางหมู่แปดบัตรทอนหมู่แปดเพิ่งกับมารวมเพิ่งก็อยากให้เพิ่นจักหน่อยนะครับฟังฟังเสียงหวานๆ คนงามๆเราจักหน่อย ก็ได้ยินกับเราไปตัวมันเสียงมันขาดหน่อย มันติดขาด
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ้านทอนบ้านใกล้บ้านไกล นะคะมื้อนี้นะคะ อ่าก็ได้มาร่วมกันนะคะลงป่าเพื่อการกุศล นะคะที่หนองบึงขี้เป็ดบ้านทอนหมู่ที่สองตำบลโนนทอนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในมื้อนี้นะคะ อ่ามื้อนี้นะคะก็เป็นนิมิตหมายอันดี คือฝนบ่ตกนะคะ ทุกปีบึงขี้เป็ดนะคะถ้าว่าสิลงป่า ฝนสิตกทุกปีนะคะ แสดงว่าปีนี้เป็นนิมิตหมายอันดีพ่อแม่พี่น้องมาหาป่ามื้อนี้คาดว่า ที่ได้จะโตใหญ่ๆนะคะที่ได้สู่ขู่สู่คน สำหรับรางวัลป่ามื้อนี้ ไปได้ไรแล้วพ่อใหญ่จ๋า เออมาจะโดนแล้วล่ะว่าเพื่อนดิฉันก็มาจะโดนแล้วก็เลี้ยวหาผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วเขาก็เห็นกันนะคะ เพื่อนจะมีรางวัลให้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็มาสร้างไว้ผู้ใดได้ปลาตัวใหญ่มาสร้างไว้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ อ่าเมื่อใดรางวัลแล้วมันจะประกาศรับนะคะ อาใจเย็นๆจักหน่อยหาพ่อแม่พี่น้องกำลังเดินทางมานะคะ อ่าให้ทางบ้านพรเฮา อ่าถาพ่อมาจังหน่อยที่บ้านจ้าว่าถาพ่อมาหากินปลาไทยน้ำแนวว่าสั่น นะคะพ่อมาที่มาประมาณสามขั้นรถนะคะสามขั้นรถ นะคะ อ่าเขาที่ได้ลัดปลาไว้ นะคะปลาที่พวกนี้มองนี้ได้บาท อ่าปลานี่ปกติแล้วนะคะที่ลงตั้งแต่สองเดือนย้อนหลังสามเดือนย้อนหลังไป แต่ว่าประสบกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นะคะทางรัฐเพิ่นบ่ให้ลงป่า เพิ่นบ่ให้ใกล้ชิดกันให้อยู่ห่างๆระยะห่างทางสังคมปิด ผ้าปิดจมูกนะคะเอามื่อนี้ก็จะลงน้ำลายลงหนองเด้อ นะคะ จะลงน้ำลายลงหนองเด้อกลืนลงเด้อ อ่าจริงๆว่าให้อยู่ใกล้กันเด้อคือแพร่ละสามคนคือแบบนี้ นะคะห้ามเยี่ยวใส่หนองน้ำนะคะ อดเอา อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮามีกติกานะคะมีกติการ่วมกันถ้าบ่ฮอดเวลาอย่าลง นะคะ อ่าอีกบ่โดนใกล้แล้วใกล้แล้วผู้ใหญ่สาว่าถาพ่อมายักสามขั้นรถแนวอาจารย์พ่อได้เงินเติมกันแน่ นะคะพ่อได้ซื้อปลามาลงอีกปีหน้าซื้อลงหลายกว่าเก่านะคะเบิ่งปีนี้ก่อน เป็นหยัง อ่าลำดับต่อไปเอาผู้ใหญ่สาเพิ่นประกาศต่อไปนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ
เราจะมาถ่ายตอนที่เขาลงปลาอีกทีหนึ่งนะคะ
อ้าว เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม หนึ่ง สองสามเอานำไปเลย
อ่านำ <laughs> นำแล้วนะคะ
มันเปิดพูดอะไรแล้วเปิดเพลงแค่น้อยด้วยจะเปิดเพลงได้อาบเว้ยเครื่องที่ขาดมันตายเลยที่ตัวนั่น เดี๋ยวคือไม่อีกสองก็ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีนะครับก็เบิ้งป่าไปนะครับเบิ้งกันไปเบิ้งนะครับ มันไผมันมันนะครับ เออ จะไปบ้านก็ว่าจะลงตึกอยู่นี่ยังไงบ่
เราจะมาถ่ายตอนที่เขาลงปลาอีกทีหนึ่งนะคะอ่านำ
อ้าวเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม หนึ่ง สองสามเอานำไปเลยมันเปิดพูดอะไรแล้วเปิดเพลงแค่น้อยด้วยจะเปิดเพลงได้อาบเว้ยเครื่องที่ขาดมันตายเลยที่ตัวนั่น
<laughs> นำแล้วนะคะ
เดี๋ยวคือไม่อีกสองก็ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีนะครับก็เบิ้งป่าไปนะครับเบิ้งกันไปเบิ้งนะครับ มันไผมันมันนะครับ เออ จะไปบ้านก็ว่าจะลงตึกอยู่นี่ยังไงบ่
คนหลายอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ทีมสาวหนองบัวแดงพาเที่ยวด้วยนะคะ คลิปนี้ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ ตอนที่เขาได้ปลาเยอะๆนะคะ